ได้ยินเสียง
Bomb has been planted.
โอ้ยอยู่หลัง
อายา เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยทำไมมันกลจังวะอี เอ้ยโดนไปเม็ดหนึ่งเจ๊ยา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 ย สนุกอะไรล่ะวะมึงลองมาเล่นดิ
ตาเอามา
ละครั้งเดียวหัวเราะแทบตาย ตายดิโอ้โหแม่งเละเป็น โจ๊กเลย เฮ้ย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  อื้อหือ
อีกรหัสนายกองร่วงเราก็คงมีพวกเล่นได้
ขึ้นไป นี่ โคตรฟุกอะ โคตรฟุกอะ โคตรฟุกอะบอกเลยโคตรฟุกอะ
All right.
โคตรฟุกอะ บอกเลย
เอาอีกรอบละเอาหมดรอบนะ
ฮะ
เอาหมดรอบนะจะได้ไม่พบ
เออเอาปะล่ะ
อะไร
จะได้ไม่รู้ รู้แล้ว รอมัน
ไม่ลงหรอก
ว่าไม่ดุนะ ไม่เดือดด้วย เดือดนี่มันต้องแบบ ผุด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  เออแล้วก็ต้องมีฟองเลยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอามีดเปล่าช่อยเอามีดเปล่า
เอาละมาดิ
เอามาดิ
ตัวนี้โยนตัวนี้
โยนแล้วเนี่ย
เอาดิเตรียมบอกเรา เอาดิมาดิ หมดยังวะ
ไม่ตามหรอกตามไม่โง่ อ๋อ ไปไหนแล้ววะ วัด ไปไหนแล้ววะ
โอ้โหยังไม่หมดปี หมดยัง
ยังเหลืออีกสอง
มาดิเตรียมมา โอ้โหโดนอะไร
น่าจะมีวางไว้นะ
Bomb has been planted.
โอ้โห มีกู้ไหวปะมีกู้ไหวไหม
มี เหลือ2 วัน
Bomb.